ได้ครับได้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวกะเพรา25 บาทนะครับ ร้านดูสะอาดสะอ้านมากเลยครับ วางของแบบ น่ากินมากเลยนะ อยู่หน้าการไฟฟ้านะ
30ครับผม ข้าวกล่องนึง
เดี๋ยวไปดูกับข้าวกัน ข้าวหลายอย่างมากเลยนะ
เป็น40 บาทครับผม
ผัดหน่อไม้นะ ผัดลูกชิ้นก็มี ผัดหน่อไม้ใส่หมู อะไร อันนี้ไข่ดาว กุนเชียง โอ้คนแวะเยอะมากเลยนะ
มีอะไรไหมครับ เอาอันนี้หนึ่งกล่องอันนี้หนึ่งกล่อง
กะเพราหมูสับ นี่น่าจะหมูกระเทียม อันนี้หมูกระเทียมนะพี่
ครับผม
หมูกระเทียม
เป็น70 บาทครับ อะไรอีก เอาเครื่องอะไรกับน้ำเชียงหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ
พี่ขอติดไมค์หน่อย ติดไมค์นิดนึง
ได้ครับ
<laughs> โอเค โอเค อันนี้ขายมานานหรือยังครับ
จะ2 เดือนแล้วครับ
จะ2 เดือนแล้วเนาะ ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
หน้าการไฟฟ้าเนาะ
ใช่
ก่อนถึงปั๊มปตท.
ครับ
อ๋อ โอเค โอเค วางของได้น่าทานมากเลย สะอาดสะอ้านมาก อันนี้มีอะไรบ้างครับ แนะนำหน่อย
ก็มีกะเพราเครื่องในไก่ครับกะเพราไก่แล้วก็ผัดหน่อไม้ หอยกะเพราลูกชิ้นกะเพราหมูหน่อไม้กะเพราหมู
โอ้
หมูหวานแล้วก็ดอกหอมกับตับข้าวไข่เจียวครับ
อ๋อ โอเค โอเค
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
ครับเพราะว่าบางท
เป็นไงบ้างครับ
ีคนค่ะเขาอาจจะเบื่อก็เลย
อ่า
บางทีก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อาทิตย์หนึ่งจะเปลี่ยนสองอย่างสามอย่างแล้วแต่ครับ
อ่า ลูกค้าเข้าเยอะมากนะ แวะเรื่อยๆเลย
ไข่ดาวได้ไหมครับ
เพราะว่าจัดร้านแบบ
เอาไปนี้
สะอาดสะอ้านมากเลย
ได้ครับ30 บาทครับผม
อืม
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ยอดขายเป็นยังไงบ้างช่วงเริ่มต้น
ก็ได้เรื่อยๆนะพี่แต่ส่วนมากก็ได้แค่ช่วงเช้าเพราะคนทำงานให้คนทำงาน
ช่วงเช้าใช่ไหม อ๋อ
ครับ
อันนี้เราขายกี่โมงถึงกี่โมงอะ
ก็จะมีคนมาซื้อตั้งแต่ประมาณ6 โมงประมาณเที่ยงบ่ายๆก็ไม่มีแล้วครับก็เลิก
อ๋อ
<laughs>
เรามาตั้งร้านประมาณ6 โมงเนาะ
ตั้งร้านประมาณตี 4กว่าตี 5
โอ้ตี 4 กว่า
ครับ
6 โมงก็เริ่มขายเนาะ
ก็เดี๋ยว ใช่ครับเดี๋ยวทำไม่ทันลูกค้าครับ
อ่ามองปุ๊บสะดุดปั๊บเลยจัดร้าน
<laughs>
อ่ะแล้วจุดเริ่มต้นเป็นมายังไงครับถึงได้มาขายตัวเนี้ยกะเพรา
อ๋อ ตอนแรกขายอยู่ในสนามครับแล้วก็เลยให้แม่ทำต่อ อยากออกมาอยู่ข้างนอกก็เลยลองหาที่ดูครับ
อ๋อ อื
ก็เลยลองถามเขา
ม อืม
ก็เลยลองดู
อ๋ออันนี้ขายอยู่ที่นี่ที่เดียวใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับตอนนี้อยู่ที่นี่ที่เดียวแล้วครับ
อ๋อ กะเพรา25 บาท ดูการจัดร้านนะ ถ้าผ่านมาปุ๊บก็จะสะดุดตาปั๊บเลยนะ ตรงนี้ อืม โอเค ครับพี่ยังไงก็ฝากร้านด้วยครับ
ครับ ถ้าผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้นะครับ
หน้าการไฟฟ้าเนาะ
ครับผม
เลยการไฟฟ้ามา แล้วก็ก่อนถึงปั๊มปตทนะครับเส้นเอกชัยนะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนร้านพี่ก็ด้วยนะครับ ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ